สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พี่นิดนะคะ เทคนิคขายของออนไลน์ใน Facebook เนาะวันนี้นะคะ บวกกับช่อง You YouTube นะ พี่ก็จะรีวิวเกี่ยวกับการใช้ชีวิตของพี่นี่แหละลงช่อง YouTube อ่ะขอบคุณทุกคนนะคะ ที่กด Subscribe กดติดตามให้ค่ะ วันนี้พี่ก็จะมาพูดถึงการเริ่มต้นการขายของออนไลน์ การขายของออนไลน์ในหนึ่งวัน เขาทำกันยังไงบ้างสำหรับใครที่คิดว่าหนูจะเข้ามาขายของออนไลน์หนูต้องทำยังไงดีนะคะ ถ้าใครไม่ได้มาเจอกันก็ลองเอาความรู้ที่เรามีเนี้ยไปใช้ดูค่ะ อันดับแรกค่ะนะคะ เราเลือกผลิตภัณฑ์ค่ะ <coughs> มากินมาใช้มาดูแลตัวเอง พอกินใช้ดีเห็นผลค่ะทุกคน ก็นำเสนอบอกต่อค่ะนะคะ แค่นี้เอง แล้วก็ทำสม่ำเสมอทำทุกวันทุกวันนะคะเขาทำยังไงบ้างนะ อันดับแรกค่ะ หน้าโปรไฟล์ของเราเนี่ยค่ะทุกคนต้องเป็นรูปเราชื่อเรานะคะ อ่ะ แล้วให้เราขายตัวเองให้ได้ก่อนคือการขายเนียน คือการใช้สินค้าตัวนั้นๆ ทุกวันทุกวันค่ะ ใช้ดีเห็นผล แล้วก็ขายเลยค่ะ เหมือนตัวอย่างยกตัวอย่างเช่น อ่ะ เหมือนสมมติว่าพี่ใช้สบู่นาดาใช่ไหมพี่ก็จะล้างหน้าให้ลูกค้าดูทุกวัน จนพี่ทำให้พี่ขายดีขายหมด เหมือนพี่สั่งแอปเปิลมาเนี่ยค่ะ แล้วก็เอ็กดูมา พี่ก็กินทุกวันทุกวันจนกว่ามันจะผอมให้ลูกค้าดู แต่ตัวนี้มันแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องท้องผูกเรารู้สึกว่าเรากินเยอะมันอึดอัด เราก็เลยซื้อมากินอีกนะคะ อ่ะ มันก็จะช่วยในเรื่องของท้องผูก แก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องท้องผูกได้ดีมาก ขับถ่ายได้ดีมาก เมื่อเมื่อตีสามค่ะ วิ่งเข้าห้องน้ำเลยค่ะเพื่อนๆ อ่ะ นะคะ นี่แหละ เราก็ใช้กินทุกวันทุกวัน ทำสม่ำเสมอ ไม่ใช่ว่าโพสต์สองวัน แล้วก็ห้าวันเข้ามาโพสต์อีกทีหนึ่ง แบบนี้ออเดอร์ไม่ปัง เราต้องทำทุกวันทุกวัน เราต้องมีพลังในการโพสต์ เราต้องมีพลังในการไลฟ์สด เรามีต้องมีพลังในการอัดคลิปอะไรต่างๆ มาให้ความรู้คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน การขาย การขายสินค้าให้ความรู้ค่ะ ให้ความรู้เกี่ยวกับสินค้า อ่ะสำหรับใครเป็นแม่ทีมอยากมีตัวแทนก็ต้องให้ความรู้วิธีการขาย ว่าเขาต้องทำยังไงให้ขายได้ขายดี เนี่ยหลักการทำมันมีอยู่แค่นี้ แล้วก็ไปเรียนรู้วิธีคิด อ่ะ อ่ะ อย่างเช่นพี่ก็ไปเรียนรู้เขาเขาทำกันยังไงว่ากฎแรงดึงดูดกับจักรวาลปกติเรารู้อยู่แล้วว่า การที่วันนี้เราคิดบวกว่าสักวันหนึ่งเราจะส่งของเยอะๆ แล้วในที่สุดเราก็จะได้ส่งของเยอะแบบนั้น ถ้าเราลงมือทำ แล้วก็ไปเรียนรู้อีก อ่ะ มัน มันได้ลึกกว่านั้นอ่ะ ยิ่งไปเรียนยิ่งได้ลึกกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ก่อนที่เราจะลงมือทำทุกวัน อันดับแรกค่ะ ให้เราตั้งจิตอธิษฐานก่อน สำหรับใครที่สายมูนะคะ หรือคุณไม่สายมูก็ช่างค่ะ ให้คุณตั้งจิตของตัวเองนี่ค่ะ ให้เข้มแข็ง ให้ลงมือทำทุกวันทุกวัน หรือคุณจะเขียนวันที่ให้กับตัวเองได้เลยว่าวันนี้คุณเริ่มทำวันแรก ลองดูว่าถ้าคุณทำไปถึงเก้าที่พัน ชีวิตคุณจะดีขึ้นไหมอะไรแบบนี้นะคะ อืม ทีมของคนสำเร็จที่เคยเรียนรู้ด้วย เขาทำกันแบบนี้ อืม เขาจะเขียนวันเลยเลย วันแรกที่เขาเริ่มทำจนถึงวันนั้น แล้วก็ทำแบบไว้ใจ เชื่อเนื้อเชื่อใจ อย่างพี่นิดค่ะ ไม่ไม่เขียนวันไม่อะไรเลยทำทุกวันทำทุกวันเหมือนทำวันนี้ให้ดีที่สุดทำวันนี้ให้ดีที่สุด เมื่อไหร่มาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำให้เราขายได้ขายดี อ่ะ แล้วก็ลงมือทำทุกวันทุกวันแค่นี้แหละก็จะทำให้เราขายดีขายปังวันไหนที่เราออเดอร์ยังไม่มานะ ไม่ต้องกังวลใจใดๆทั้งสิ้นให้เชื่อใจว่าลูกค้ามาซื้อของของเราแน่นอน นะไม่ใช่ขายออนไลน์ไม่ใช่เหมือนออฟไลน์นะมาตั้งร้านปุ๊บอาจจะมีลูกค้าเดินผ่านไปผ่านมาแล้วเข้ามาซื้อแบบนี้นะ ขายของออนไลน์มันก็ใช้เวลาในการดึงดูดลูกค้าเข้ามาหาเราหรือเราต้องไปหาลูกค้าเอง แต่ปัจจุบันนี้คนสำเร็จสอนมาว่าถ้าเราทำตัวสร้างตัวตนลูกค้าจะเข้ามาหาเราเอง แต่คือยังไงก็แบบมันไม่เท่ากับการที่เราหาเองอ่ะ อืม เราหาเอง เราจะได้กลุ่มเป้าหมายเราชัวร์ปั๊บนะเหมือนเราทำเนี่ยเราก็ไว้ใจเลยว่าลูกค้าซื้อเราแน่นอนอะไรประมาณเนี้ยนะคะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าคนไหนจะมาซื้อเรานะทุกคนมันบอกไม่ถูกในการขายอะไรแต่เราใช้แค่ความ ลงมือทำแล้วก็เชื่อมั่นเชื่อใจในตัวเองว่ามันจะมีลูกค้ามาซื้อแล้วในที่สุดลูกค้าก็มาซื้อจริงๆอะไรแบบนี้ค่ะนี่แหละ ทำแบบนี้สม่ำเสมอ สบู่นดานะคะทุกคนขายง่ายมากๆใช้ดีค่ะ เปิดบิลขั้นต่ำแค่สิบซองนะคะสี่ร้อยห้าสิบบาทเองถ้าเพื่อนๆที่ สนใจนะคะอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายอยากจะมีรายได้นะคะก็ปรึกษาพี่ได้ค่ะนะคะเออนะคะปรึกษาก่อนเรียนรู้ก่อนค่อยมาทำก็ได้นะเรียนรู้วิธีคิดวิธีเชื่อก่อน นะค่อยเข้ามาทำกับพี่ค่ะส่วนวิธีลงมือทำมันไม่ยากเลยนะคะง่ายๆค่ะนะคะเราต้องมีวิธีเชื่อก่อนถ้าเราไม่เชื่อนะคะเหมือนตัวพี่นิดเข้ามาค่ะ ลงมือทำเอง จนเกิดผลลัพธ์แต่ก่อนไม่ได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีเชื่อขนาดนี้ อ่ะนะคะเพราะเราอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะเราก็เลยเข้าไปเรียน มันก็ดีนะมันก็ ทำให้เรามีความสุขดีนะ ที่เหลือวันนี้เราอยากจะมีรายได้ดีๆปังๆเข้าบ้านตัวเราเองนี่แหละเป็นคนลงมือทำรายได้มันก็จะมา ไปแล้วเด้อจ้าพี่น้องบ๊ายบายสำหรับใครที่สนใจก็สอบถามเลยเด้อจ้า